หมอวาด Amazing Tarot ดวงสมพงษ์คู่รัก คู่มิตร ตามปีนักษัตร เสริมดวงนักษัตร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของดวงสมพงษ์คู่รักคู่มิตร เสริมดวงของคนที่เกิดแต่ละนักษัตรกันนะคะ โดยปกติแล้วเราจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะ ได้แก่ ดวงสมพงษ์เสริมดวงด้านการเงิน การค้า ดวงสมพงษ์เสริมความคิด และดวงสมพงษ์เสริมความสุข ความรัก มิตรภาพ ของคุณจะเหมาะกับนักษัตรใด อันนี้เราต้องรู้นักษัตรของเราก่อนนะคะ บางครั้งดวงเกณฑ์เหล่านี้ก็มาเป็นเกณฑ์ในการเลือกคู่ครองของลูกหลานด้วย สำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องปีนักษัตร แต่การที่เราจะดูฤกษ์แต่งงานฤกษ์คู่ครองใช้แค่ปีนักษัตรไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน ยังมีรายละเอียดวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด มีหลายสิ่งหลายอย่างในการคำนวณดวงคู่ ในการคำนวณหาฤกษ์แต่งงานฤกษ์มงคล ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นการบอกในรูปแบบของคู่รักคู่มิตรเสริมดวงแต่ละนักษัตรอย่างง่ายๆ ให้มองเห็นอย่างง่ายๆ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่านักษัตรแต่ละนักษัตรสมพงษ์กันด้านใด ส่วนใหญ่แล้วนักษัตรที่สมพงษ์กันมักจะเป็นนักษัตรที่ไม่ใช่อริหรือไม่ใช่คู่อรินั่นเอง คู่รักคู่มิตรเสริมดวงนักษัตรกุล หรือปีกุลของเรานั่นเองนะคะ วันนี้อาจารย์วาสนาจะมาเจาะคู่สมพงษ์ของคนที่เกิดปีกุนหมู ทีนี้ในเรื่องของบุคลิก อารมณ์ความรู้สึก เนื้อคู่อาจารย์วาสนาได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ไปดูคลิปที่เจาะลึกของนักษัตรกุลปีหมูนะคะ คลิปนี้เราจะพูดอย่างย่อๆกับดวงสมพงษ์คู่สมพงษ์แต่ละรูปแบบค่ะ คนที่เกิดนักษัตรกุลหรือปีหมูนั้นจะมีคู่สมพงษ์ด้านการเงินการทอง ถือว่าเป็นดวงเกณฑ์ในการเลือกคู่เลยก็ว่าได้ ประกอบไปด้วยนักษัตรเถาะปีเถาะกระต่าย นักษัตรขานปีเสือ ด้านความคิด อารมณ์ความรู้สึกทัศนคติก็จะเป็นปีนักษัตรมะแมแพะนั่นเองนะคะ ทีนี้อาจารย์เนี่ยจะพูดให้ฟังอย่างง่ายๆนะคะ นักษัตรกุลเนี่ยเขาอุปนิสัยโดยรวมเนี่ยเขาเป็นคนที่ ไม่ชอบ เรื่องของการโต้เถียงการโต้แย้งเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ รักในสิ่งที่ตัวเองเป็นชอบอยู่บ้านก็จะชอบอยู่บ้านชอบอยู่ในครัวก็จะชอบทำครัวชอบธรรมชาติก็จะอยู่กับธรรมชาติขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่นักษัตรกุลเป็นนักษัตรที่ชอบเสพความสุขในเรื่องของความชอบส่วนตัวไม่ค่อยบังคับฝืนใจตัวเองสักเท่าไหร่ ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขนักษัตรกุลเนี่ยก็จะอยู่ตรงนั้นเป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นเป็นอย่างดี ทีนี้นักษัตรกุลปีกุลเนี่ยเขาก็จะถูกโฉลกสมพงษ์ดวงกับปีเถาะในเรื่องดวงการเงินการทองกับปีขานเสือในเรื่องการเงินการทองทีนี้เรามาแยกเป็นเถาะก่อน ด้วยคำว่าปีเถาะเนี่ยนะคะเขาเป็นดวงของการรักสันโดษเหมือนกันนิสัยจะคล้ายๆปีกุลคือชอบตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นมีความสุขอยู่แบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นไม่ค่อยที่จะมีเรื่องมีราวกับใครเข้าสังคมได้แต่ก็ชอบอยู่อย่างสันโดษดังนั้นจะเหมือนกับคนปีกุลเลยเขาถึงได้บอกว่าปีกุลกับปีเถาะไม่ว่าจะเป็นคู่สมพงษ์ด้านใดก็ตามมาเกื้อกูลกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงคู่สัญญาคู่การค้า ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ ที่ทำงานนะคะเจ้านายลูกน้องคือเขาจะไปในทิศทางเกื้อกูลผลักดันสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทองที่ดี ซึ่งจะเหมือนกับปีขานตรงนี้ค่ะปีขานเนี่ยอุปนิสัยเขาเป็นคนที่นิ่ง มีเหตุมีผล ถ้าเคลื่อนไหวปุ๊บนั่นหมายความว่าสิ่งนั้นเขาต้องการให้มันสำเร็จ เป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใครเหมือนกันแต่ใครอย่ามาแตะอย่ามายุ่งนะเป็นคนที่รักสันโดษเหมือนกันและเป็นคนที่ชอบอะไรก็จะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ค่อยฝืนใจใครนี่คือสิ่งที่เหมือนกันดังนั้นเมื่อกุลกับเถาะเมื่อกุลกับขานเนี่ยนะคะเขาอาจจะเป็นรูปแบบของเนื้อคู่ก่อนถ้าเป็นรูปแบบของเนื้อคู่นั่นหมายความว่าเขาจะมองว่าคู่นี้นะคะกุลกับเถาะเนี่ยพอแต่งงานกันแล้วเนี่ย จะเหมือนกิ่งทองใบหยกเหมือนคำพูดที่ว่าเรือล่มในหนองทองจะไปไหนคืออยู่แล้วก็ร่ำรวยค้ำคูณแหมเขาแต่งกันเข้าบ้านนะทำไมเขารวยอย่างนี้เขาบอกว่ามันเป็นเกณฑ์ของผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณที่เวลาที่จะจับคู่เลือกคู่ครองให้บุตรหลานเขาจะให้เลือกตรงกับคู่นักษัตรที่สมพงษ์ด้านการเงินการทอง ก็เลยเลือกกุลแต่งกับเถาะทีนี้กุลแต่งกับเถาะมันก็จะมีความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งว่า ถ้ามีลูก ลูกก็ต้องสนับสนุนดวงพ่อ สนับสนุนดวงแม่ เขาก็จะเลือกปีเกิดของลูกเช่นเดียวกัน ในเมื่อเราไม่สามารถกำหนดในเรื่องเนื้อคู่ได้นะคะ เขาก็จะไปกำหนดในเรื่องของปีเกิดลูกให้สมพงษ์ดวงชะตา ค้ำคูณพ่อแม่ ดังนั้นมันก็จะมีคำพูดประโยคที่ว่า ตั้งแต่มีลูกคนนี้นะ แม่บริษัทนี่กำไรเจริญเติบโตความมั่งคั่งรวยจังเลยถูกหวยจังเลย นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์กันแม้กระทั่งเกิดมาก็ยังสมพงษ์กันแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแค่เนื้อคู่อย่างที่อาจารย์วาสนาเรียนเมื่อสักครู่นี้คือ เป็นพ่อแม่เป็นลูกได้ เป็นพี่น้องก็เกื้อกูลกันชี้ไปในทิศทางที่อ้าวทำไอ้นี่สิน้องทำไอ้นี่สิครับพี่แนะนำกันไปแนะนำกันมาพี่ก็รวยน้องก็รวยเป็นแบบนี้แหมบ้านนี้ลูกขยันจังเลยเขาเรียกว่าคิดเป็นเงินคิดเป็นทองหมดมีเวลาไม่ได้หาลู่ทางในการที่จะประสบความสำเร็จหาความมั่งคั่งให้กับตัวเองเสมอเขาถึงได้บอกว่าปีสมพงษ์มันเด่นตรงนี้ ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็จะแนะนำลูกศิษย์อ้าวไปทิศทางนี้สิถ้าอยากเรียนนี้ให้ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ประกอบกิจการงานแบบนี้สิเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นห่วงเป็นใยคอยที่จะอุ้มชูลูกศิษย์ของตัวเองเขาเรียกว่านักษัตรมันสมพงษ์ดวงชะตามันเจอกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกถูกชะตาแบบบอกไม่ถูก ทีนี้พอเรากระโดดมาที่ นักษัตรกุลกับปีขานซึ่งขานก็ตกการเงินการทองเหมือนกับเถาะอีก ทีนี้กุลกับขานเนี่ยเขาก็ได้ทุกความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะทุกรูปแบบเนื้อคู่คู่มั่นคู่ค้าคู่ทางธุรกิจคู่พี่น้องนะคะคู่ลูกศิษย์ลูกหากันครูบาอาจารย์ได้หมดเลยนั่นคือความเกื้อกูลแม้กระทั่งเป็นเครือญาติยังรู้สึกเอ็นดูเลยเขาเรียกถูกชะตาพบปีมันสมพงษ์กันแล้วดังนั้นมันก็เลยจะเป็นเกณฑ์ว่าถ้าคนปีกุลน่ะถ้าจะเลือกคู่ต้องดูสิเกิดปีเถาะไหมดูสิเกิดปีขานไหมแล้วดูสิลูกเอาไปปีอะไรดีที่จะสมพงษ์ดวงชะตาของพ่อกับแม่นี่แหละค่ะคือความเชื่อของปีสมพงษ์เกื้อกูลสนับสนุนผลักดันอุ้มชูไปในทิศทางที่ดี ทีนี้มาด้านความคิด ปีที่สมพงษ์ด้านความคิดให้กับปีกุลก็คือปีมะแม่ ปีมะแม่คือแพะเนี่ยนะคะเขาจะมาเติมเต็มในเรื่องของความคิดเพราะปีกุลเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าคิดแบบไหนเชื่อแบบไหนก็จะอยู่คงรูปแบบนั้นแต่ว่ามะแม่เนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มในความร่วมสมัยความคิดที่เป็นเชิงวิเคราะห์เหตุและผลความทันสมัยความทันโลกความทันเศรษฐกิจเมื่อเขามาเป็นคู่หูดูโอกันในเรื่องของคู่คิดคู่มิตรคู่รักคู่แฟนคู่เพื่อนคู่พ่อคู่แม่คู่เครือญาติอยู่ในความสัมพันธ์ใดเขาจะคิดและพาให้ปีกุลและกุลก็พาให้ปีมะแม่เนี่ยไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ คนเรานะคะถ้าคิดเหมือนกันข้อขัดแย้งมันจะน้อยการตีกันมันก็จะน้อยถูกต้องไหมคะแต่ถึงแม้จะคิดต่างกันเขาก็จะมีทางอลุ่มอล่วย เข้าใจในเชิงเหตุผลซึ่งกันและกัน ไม่ค้านกัน ไม่โต้แย้งกันให้เป็นประเด็นวิวาทะหรือรู้สึกเสียอกเสียใจกันไป หรือว่าโกรธกันไป เขาจะรู้ว่าควรจะพูดแบบไหน เอาเหตุผลอะไรมาอ่ะเราควรทำแบบนี้นะ เพราะอะไรยังไง เป็นความคิดเชิงองค์ประกอบของความรู้ เป็นความคิดเชิงประจักษ์ เป็นคู่หูที่พาไปในสิ่งที่เขาเรียกว่าทันสมัย ทันคน ทันโลก ทำธุรกิจก็จะทันเกม เขาเรียกเป็นคู่คิด มีทั้งบุญทั้งบูเลยค่ะ กับปีมะแมกับปีกุล ดังนั้นทุกความสัมพันธ์ถือว่าดีหมด ทีนี้ด้วยความที่เป็นมนุษย์นะคะ เราเป็นคนที่อยู่ในสังคม เราจะคบกันแค่ 2-3 นักษัตรเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราเจอกันเราก็คงไม่ถามว่า เอ้ย คุณเกิดปีอะไร ไม่ใช่ละ การคบกันนะคะ เราจะต้องเจอ คนที่มากหน้าหลายตา 12 ปีเกิด 12 ปีนักษัตรก็จะต้องมาเป็นเพื่อนเราเป็น อยู่ในฐานะอะไร เต็มไปหมด ทีนี้ ความว่ามนุษย์ชีวิต วิถีชีวิต รูปแบบการใช้ชีวิต ประสบการณ์ชีวิต ความสุข ความทุกข์ อุปสรรค มันก็จะต้องพรั่งพรูมาจากการได้คบค้าสมาคม มันถือเป็นวัฏจักร แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราได้มองย้อนกลับไปผ่านประสบการณ์ชีวิตที่มากมาย ทำไมตำราถึงว่าไว้แบบนี้ เราอาจจะมองย้อนกลับไป อดีตและจนถึงปัจจุบัน อายุช่วงหนึ่งเราจะรู้สึกว่าทำไมเราเหลือเพื่อนสนิทมิตรสหายแค่นี้ ทำไมเราเหลือคนที่จริงใจกับเราแค่นี้ ทำไมเพื่อนบางคนไม่เคยคุยกันเลย แต่พอเจอกันมันเหมือนว่าเราสนิทกันมากต่อกันติด เป็นความสุขเหลือเกิน มันจะมีเรื่องของการถูกชะตาถูกโฉลก ถูกนักษัตร มันสมพงษ์กันค่ะ มันไม่มีข้อโต้แย้ง คุยกันไปในทิศทางที่มีความสุข ความคิดเดียวกัน การใช้ชีวิตรูปแบบเดียวกัน สุดท้ายเราจะค้นพบว่าตัวเราชอบอะไร เป็นแบบไหน ประสบการณ์ชีวิตนี่แหละค่ะ ที่ผ่านมาทั้ง 12 นักษัตรนี่แหละค่ะ จะทำให้เราเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่สมบูรณ์ ปีนักษัตรที่สมพงษ์กัน นั่นหมายความว่าเป็นปีนักษัตรที่ไม่ใช่คู่อริคู่ต่อต้าน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะนำเกณฑ์ความรู้เรื่องของคู่อริของแต่ละปีมาสาธยายให้ฟังนะคะ จะมาพูดคุยแบบนี้ง่ายๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเสียงอาจารย์วาสนาเป็นเพื่อนทุกช่วงเวลานะคะ มาถ้าใครชอบแบบนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe อาจารย์กดกระดิ่งเรียกเตือนไว้นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์คงต้องลาไปก่อน ใครสนใจเรียนดูดวงด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซี ไม่ว่าจะเป็นไพ่ไรเดอร์เวทพื้นฐานหมอดูไพ่78 ดอประตูชีวิตทั้ง 78 บานนะคะ หรือจะเป็นคาสโนวาทาโร่เกทาโร่อาจารย์วาสนาเปิดสอนด้วยนะคะ สนใจทักถามที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์อาจารย์วาสนาสอนคนที่ไม่มีประสบการณ์สามารถทำนายได้ ยินดีต้อนรับสู่อาคารเวทมนต์ของอาจารย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ